ก็มาพบกันในคลิปแนวทางฮานอยปกตินะครับ ประจำวันจันทร์ที่ 6 กุมภาพันธ์นะครับ วันที่ 6 เดือน 2 ปี 66 ครับ เกี่ยวไหม <laughs> ก็สำหรับเมื่อวานฮานอยปกติเด่น 9 เด้งบนล่างนะครับ เจาะ 94 นะครับ แตกตรง 194 นะครับ ก็ หลังจากแตกไปแล้วก็มียอดโอนเข้ามาครับ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ แล้วก็หลังจากแตกไปแล้ว แล้วก็ <laughs> หลังจากแตกไปแล้วเบาๆหน่อยนะครับ เมื่อวาน 19499 ท่านใดชอบเลขที่ผมจะวางวันนี้ตามครับ ถ้าไม่ชอบผ่านกันเนาะ มีโฆษณาครับ รบกวนดูให้ผมด้วยนะครับ วันนี้เด่นสุดที่จับได้คือ 8 ครับ 8 นะครับ 18 48 18 48 98 19 69 27 ครับผม มา 4 เข้าไปครับ 418 448 488 498 419 469 แล้วก็ 427 นะครับ 18:30 น.มาลุ้นผลกันครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับ